สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ปังไม่ไหว นักร้องลูกทุ่งสาว รับเล่นละครครั้งแรกกับช่องสาม เป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังของเมืองไทยอีกหนึ่งคนสำหรับภพพรภาคิน หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อว่าตั๊กแตนชลดา และนอกจากจะเป็นนักร้องและนักแต่งเพลงแล้ว ล่าสุดเธอได้ตัดสินใจลงเล่นละครแบบเต็มตัวครั้งแรกกับช่องสาม โดยก่อนหน้านี้เธอได้โพสต์ข้อความว่ารอดูตั๊กแตนดีดหอยเอยดีดไหในละครโปงลางฮักออนซอน ช่องสามนะคะ โดยพี่อาร์ตพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลผู้จัดสำหรับตั๊กแตนชลดาเข้าสู่วงการโดยผ่านการประกวด First Stage Show ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม ซึ่งอันดับรางวัลชนะเลิศคือ สรัญยูวินัยพาณิชย์ และรองอันดับหนึ่งคือ ปองกูลสืบซื้อ รวมถึงเคยเข้าร่วมประกวดเงาเสียงลูกทุ่ง สามร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจัดโดยลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม โดยเป็นเงาเสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์ ต่อมาชลดาได้เซ็นสัญญาในสังกัดแกรมมี่โกลด์และเพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ในอัลบั้มชุดที่สอง ถนนค้นฝัน หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และไม่พลาดข่าวสารการรับชมจากช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ